สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังเที่ยวรบกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านก็ได้เลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านสำหรับวันที่ 13 วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 14 มิถุนายนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นบ้างจ๊ะเนี่ยโอ้ยหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านแทบยูเทิร์นหันหลังกลับแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวทั้งตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมทั้งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านหลังจากออกมานะครับท่านผู้ชมจัดเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยหลอมรวมนักวิชาการนักวิชาเกินต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเราก็นึกว่าคนจะมาเยอะนะครับท่านหลังจากที่ได้เห็นนะครับท่านผู้ชมมาแล้วเว้ยเฮ้ยตัวเอทั้งนั้นเลยนะเนี่ยมีทั้งเจ๊ปุงเจ๊ปองครับท่านที่บอกให้ประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยที่มานั่งฟังกันวันนั้นปรบมือให้ตัวเองนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาเสรีพิสุทธิ์เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะมั่นใจนะเนี่ยฟันธงอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทักษิณจะหนีนะครับท่านผู้ชมในวันไหนจ๊ะเมื่อวานนี้วันที่ 13 ครับท่านซึ่งก่อนหน้านี้นะเนี่ยวันที่ 29 อะไรวะเนี่ยพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาแนะนำนะเนี่ยอย่าสำหรับเสรีพิสุทธิ์แนะนำใครจ๊ะแนะนำทักษิณนะครับท่านให้รีบหนีไปเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเพราะวันที่ 30 เดือนที่ผ่านมาทักษิณก็จะต้องติดคุกแล้วนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าทักษิณหนีไปแล้วอย่างนั้นหนีไปแล้วอย่างนี้สักพักมาปรากฏตัวครับท่านที่อะไรวะเนี่ยปปสนะครับท่านผู้ชมมาบรรยายปาฐกถาพิเศษอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามีอนุทินชาญวีรกุลยืนอยู่ข้างๆนะครับท่านผู้ชมข้างอีกข้างหนึ่งล่ะจ้าสมศักดิ์เทพสุทินครับท่านทีนี้สลิมก็ว้าวุ่นเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากทำคอนเทนต์ทำข่าวครับท่านทักษิณหนีไปแล้วทักษิณหนีไปแล้วพอทักษิณปรากฏตัวเกิดอะไรขึ้นจ้าเนี่ยทักษิณกลับมาแล้วเนี่ยถามกลับมาทำไมว่าไหนเห็นบอกว่าหนีไปแล้วกลับมาให้ศาลตายใจนะครับท่านผู้ชมแล้วใครเป็นคนพาทักษิณหนีล่ะจ้าบ้างก็บอกนะเนี่ยอนุทินเป็นคนขับเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมา landing ลงครับท่านหลังจากที่สลิมเขาดักทางนะครับท่านผู้ชมเขาออกบอกมาแบบนี้บางส่วนครับท่านทักษิณก็เลยจำเป็นต้องกลับมาโดยตอนแรกนะเนี่ยเอ้ยเจ้าเครื่องบินลงที่อะไรวะเนี่ยดอนเมืองนะครับท่านผู้ชมสักพักไม่ไหวเว้ยเฮ้ยกลัวนักข่าวเจอไปลงที่อู่ตะเภานะครับท่านผู้ชมทีนี้บอกว่าใครเป็นคนจับได้จ้ามาแจ้งข่าวว่าทักษิณหนีไปแล้วแล้วกลับมาบอกว่าเห็นอนุทินไปยืนโบกแท็กซี่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอเราก็แม่มึงเอ้ย fake news หรือเปล่าวะเนี่ยเปิดไปดูโอ้โหดันเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีสำนักข่าว YouTube อยู่ช่องหนึ่งครับท่านไม่แปลกใจนะเนี่ยสำหรับอะไรวะเนี่ยพิธีกรที่ออกมาพูดแบบนี้แต่แปลกใจคนฟังมันก็ 2-3 หมื่น 4 หมื่นนะครับท่านผู้ชมเป็นที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านท่ามกลางตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างจ้าสำหรับม็อบนะครับท่านผู้ชมอ้างตนเป็นนักศึกษาปฏิรูปประเทศครับท่านแต่ส่องดูใบหน้าใบตานั่นเนี่ยหย่อนคล้อยครับท่านเหมือนไม่เคยใช้เฮ้ยครีมเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะใช้ครีมตัดลวดตัดเหล็กหรือเปล่าไม่อาจบอกได้ครับท่านแต่ครีมล้างหน้าอะไรประมาณนี้โอ้ยหน้ามันนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่หน้ามันแบบสนุกแต่อย่างใดครับท่านก็ยังคงเดินเพ่นพ่านไปตรงนั้นเดินเพ่นพ่านไปตรงนี้ทำอะไรได้บ้างหรือยังจ๊ะยังไม่ได้นะครับท่านเฮ้ยต่อสู้กับระบอบทักษิณอย่างนั้นไม่เอาระบอบอุ้งอิงอย่างนี้ก็จัดไปนะครับท่านผู้ชม2 ไพเบี้ยครับท่านถ้าเกิดผมเป็นบรรดาประชากรทั้งหลายนะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยที่ไป สรรหาข้าวกินฟรีนะครับท่านผู้ชมก็คงต้องรีบเพ่นกลับกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่ามีแต่ผักมีแต่หญ้าหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากที่ผมเห็นข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็เฝ้ารอไว้เฮ้ยอยากให้ถึงวันที่13ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับท่านหลังจากจตุพรเสรีพิสุทธิ์อะไรพวกนี้ครับท่านหลายภาคส่วนฟันธงนะเนี่ยทักษิณจะต้องหนีแล้วก็เชื่อครับท่านแต่มันค่อนข้างแปลกนะเนี่ยหลังจากฟันธงว่าทักษิณจะหนีแต่ถ้าเกิดหากจะหนีนะเนี่ยเชื่อว่าจะไปทางเขมรสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้าหนีหรือยังไม่หนีนะครับท่านผู้ชมสักพักผมก็ search OK Google ครับท่านจตุพรก็โผล่นะเนี่ยเตือนส่อสัญญาณรัฐประหารนะครับท่านผู้ชมหลายรอบแล้วก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นมาอีกแล้วครับท่านอันนี้ย้อนอดีตชั่วคู่ชั่วยาม27พฤษภาคมครับท่านก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤษภาคมเดือน5เกิดอะไรขึ้นจ้าจตุพรเดือดครับท่านสับรัฐบาลนั้นเนี่ยเพื่อไทยใกล้อวสานนายกอิงแล้วก็ทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยอาการหนักลือหึงอะไรจะเนี่ยขี่อะไรวะเนี่ยเขี่ยภูมิใจไทยก่อน13มิถุนายนนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือเมื่อวานนี้แล้วก็รอจังหวะ2ยุบสภาครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเงียบหายเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เพราะวันนี้ก็วันที่14แล้วครับท่านแล้วมีการเขี่ยภูมิใจไทยหรือยังจ้าไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วเขาคนนี้ล่ะจ้าก็จะต้องเงียบหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเรื่องนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นครับท่านควบคู่ขนานมากับอีกข่าวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับท่าน MGR ส่งเข้าประกวดนะเนี่ยจตุพรมาอีกแล้วนะเนี่ยชี้นายกอิงครับท่านอุ๊งอิ๊งรับไม่ไหวจับตาจับตาไม่ต้องจับยายไว้ให้ว่าก่อน13มิถุนายนนี้จะมีการเขี่ยภูมิใจไทยอาจถึงขั้นยุบสภานะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าวันนี้วันที่14แล้วครับท่านแล้วทักษิณหนีหรือยังจ้านายกอิงยุบสภาหรือยังจ้าก็ยังไม่มีการยุบนะครับท่านผู้ชมทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ยก็ต้องหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโดยตัวผมนะครับท่านอยากจะให้ทักษิณหนีเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยเพราะอะไรจ้าเนี่ยอยากจะให้เขาออกมาฟันธงถูกบ้างนะครับท่านผู้ชมครั้งก่อนฟังดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนมาอีกแล้วครับท่านอะไรวะเนี่ยเรื่องที่ทหารนะครับท่านผู้ชมทำการยึดอำนาจครับท่าน22พฤษภาคมปี57จากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนี้ไปเพราะอะไรจ๊ะเนี่ย บอกว่าเนี่ยทักษิณมีการสมคบคิดกับทหารนะเพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยเพื่อยึดอำนาจยิ่งลักษณ์เป็นใครจ๊ะเป็นน้องสาวของทักษิณนะครับท่านผู้ชมโอ้ยพูดไม่แปลกครับท่านแต่แปลกที่มีคนเชื่อด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยตอนนี้ครับท่านหลังจากที่จตุพรแล้วก็สนธิลิ้มทองกุลประกาศร่วมมือกันอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่เอาแล้วนะเนี่ยต่อต้านระบอบทักษิณมั่นใจหลัง13มิถุนายนบ้านเมืองคงเจริญขึ้นนะครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่14แล้วครับท่านก็ขอแสดงความยินดีกับคนทั้งประเทศเพราะอะไรจะเนี่ยบ้านเมืองก็ต้องเจริญขึ้นตามที่บอกแล้วนะครับท่านผู้ชมว่างงไม่รู้จะทำอย่างไรดีเลยครับท่าน อันนี้ข่าวจากไหนจ้ะเนี่ยอันนี้ไทยโพสต์นะครับท่านผู้ชมส่งเข้าประกวดครับท่านแม้มีคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมัยย้อนไปเมื่อ20กว่าปีครับท่านปี48ปี49นั้นเนี่ยม็อบเสื้อเหลืองครับท่านปฏิเสธไม่ได้นะครับท่านผู้ชมว่ายิ่งใหญ่อย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวครับท่านใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ล่ะเนี่ยแต่ว่าทำการต่อต้านทักษิณนะครับท่านผู้ชมจนทักษิณหนีไป ไม่ใช่หนีไปนะครับท่านผู้ชมได้ทำการบินไปต่างประเทศต่างๆนานาสักพักโดนสนธิเหมือนกันครับท่านแต่บุญยรัตน์กดินนะเนี่ยผบ.ทบ.ตอนนั้นครับท่านทำการก่อการยึดอำนาจนะครับท่านผู้ชมรัฐประหารอะไรประมาณนี้อย่าใช้คำว่าปฏิวัติครับท่านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้านายกอิงก็จะจบทุกวันแล้วนะครับท่านผู้ชมภูมิใจไทยจะโดนเขี่ยครับท่านก่อน13มิถุนายนนั้นเนี่ยอาจจะลามถึงขั้นยุบสภาเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ยุบสภาแล้วหรือยังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็น่าจะอยู่ยาวครับท่านตอนนี้นั้นเนี่ยก็อาจจะต้องหาคอนเทนต์ใหม่นะครับท่านผู้ชมเลื่อน YouTube ไปเลื่อน YouTube มาเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทักษิณเตรียมหนีอีกแล้วนะเนี่ยหนีไปไหนจ๊ะไปทุกที่นะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกนั้นเนี่ยจะไปกาลันตันครับท่านเข้าอะไรวะเนี่ยออกทางสตูลบ้างก็ออกทางนครศรีธรรมราชนั่งเรือหางยาวนั่งเรือยอชต์นะครับท่านผู้ชมไปออกที่มาเลเซียบ้างก็ออกบอกมาครับท่านจะไปทางเขมรนะเนี่ยหลังจากที่วันก่อนนายกอิงนะครับท่านผู้ชมได้ไปลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับท่านไล่ทีขี่แพทย์ไล่เลยนะเนี่ยหลายภาคส่วนเห็นไหมนะเนี่ยไปอีกแล้วที่สุรินทร์ทำไมนายกไปสุรินทร์ไปทำไมไปเพื่ออะไรวะเนี่ยหาทางหนีให้ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมผู้เป็นพ่ออะไรประมาณนี้กูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากตอนนี้นั้นเนี่ยเขมรนะครับท่านผู้ชมทำการถอยครับท่านแล้วก็มีการออกมาบอกนั้นเนี่ยสำหรับพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมนำโดยหม่องเท้งครับท่านเนี่ยบอกแบบนี้นะครับท่านเฮ้ยทักษิณชินวัตรอดีตนายกนั้นเนี่ยอย่าเที่ยวมาเคลมผลงานอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเรื่องที่กัมพูชาถอยสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าสรยุทธ์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาเช็คข่าวนี้ด้วยตัวเองครับท่านโอ้ยออกรายการอะไรวะเนี่ยเรื่องเล่าเช้านี้หรือว่ากรรมกรข่าวไม่รู้ผมได้ไปเช็คข่าวมาแล้วนะเนี่ยคนที่ต่อสายคุยนะครับท่านผู้ชมก็คือนายกอิงวันนี้มาอีกแล้วครับท่านหลังจากเขมรถอยไม่เป็นท่านั้นเนี่ยตอนนี้กลุ่มม็อบต่างๆก็ต้องหาคอนเทนต์ใหม่ครับท่านตอนนี้อุ้งอิงเดือดนั้นเนี่ยบอกหากสถานการณ์ไทยเขมรนั้นเนี่ยลุกลามเราก็พร้อมทุกประการนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้าหูยก็ได้มีหลายภาคส่วนไปคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกแบบนี้ครับท่านความคิดของคุดนั้นเนี่ยกระจอกมักจะไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโชคดีเหลือเกินโชคดีอะไรวะเนี่ยโชคดีที่ผมรู้นะครับท่านแต่ผมก็ไม่ได้เป็นคุดนะครับท่านผู้ชมเป็นคนเดินดินครับท่านกินข้าวแกงก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีขนาดเดียวกันตอนนี้หลังสีมันโลมนะครับท่านผู้ชมมิงอ่องเหลือกหลบไปก่อนครับท่านมิงอ่องลายถอยไปก่อนตอนนี้มิงอ่องลงกำลังมาแล้วหลังจากได้ทำการอภิปรายเรื่องชั้น14ชั้น15นะเนี่ยโว้ยเว้ยเฮ้ยปปชนะเนี่ยต้องเรียกตัวนายกอิงไปทำไมจะเนี่ยไปไต่สวนเว้ยเฮ้ยไปสอบสวนหน่อยเรื่องอะไรชั้น14นะครับท่านผู้ชม มาอีกแล้ววันนี้รังสิมันต์โรมบวมยับไม่หยุดยั้งครับท่านโอ้ยลั่นนะเนี่ยไม่ได้กลัวครับท่านแต่ทำการโพสต์นะเนี่ยโอ้แจ้งพี่น้องประชาชนทั้งหลายให้ทราบนะเนี่ยรังสิมันต์โรมตอนนี้ตัวเขาเองนะเนี่ยโอ้ยโดนฟ้องอีกแล้วเว้ยเฮ้ย50 ล้านบาทครับท่านปมอะไรจ้ะเนี่ยอภิปรายชั้น 14นะครับท่านผู้ชมโดยรู้สึกว่าตอนนั้นครับท่านประธานสภาก็ทำการออกมาเบรกแล้วนะเนี่ยสุดท้ายตอนนี้ออกมาบอกว่าไม่กังวลใจนะครับท่านผู้ชมแต่แค่แจ้งพี่น้องประชาชนให้รับทราบโดยทั่วกันครับท่าน แบบนี้จะไปต่อผือวะเนี่ยโอ้ยโดยตอนนี้ถ้าเกิดผมเป็นประชาธิปัตย์สายนายชวนนะครับท่านผู้ชมคงนอนตาจุดๆแล้วครับท่านเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเหมือนกับมีตัวตายตัวแทนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขณะเดียวกันตอนนี้หมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมได้ไปออกรายการครับท่านดีเบตกับอาจารย์นิววีรพัฒน์นะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็มีการพูดแทรกอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอาจารย์นิวก็น่าจะเหนื่อยใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้มีข่าวอีกแล้วเริ่มชัดเจนเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหมอวรงค์ฟันธง แหมฟันธงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้ฟันธงทุกรอบนะครับท่านแต่ก่อนผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเว้ยเฮ้ยป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาปรึกษาน้องนัทถามมีอะไรจะป้าผัวลุงข้างบ้านช่วยมาดูทีวีให้บ้านป้าหน่อยนะเนี่ยตอนนี้ป้าเข้าช่อง YouTube ช่องหนึ่งสักพักเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ารีโมทหายนะครับท่านต้องนั่งทนดูหมอวรงค์อะไรประมาณนี้ทั้งที่ไม่อยากจะดูป้าก็เลยดูจนจบครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าได้ข่าวหมอวรงค์ฟันธงนั้นเนี่ยเส้นทางกลับสู่คุกครับท่านของทักษิณชินวัตรหลังไต่สวนทักษิณนะเนี่ยใกล้อะไรวะเนี่ยความเป็นจริงเข้ามาขึ้นทุกทีแล้วเปิด7ปมสงสัยป่วยทิพย์อภิสิทธิ์นอกคุกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านโอกาสที่ทักษิณจะกลับเข้าไปในคุกได้อีกรอบหนึ่งนี่โอกาสมันยากพอๆกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับโซเชียลออนไลน์แจ้งมาว่าอะไรจะเนี่ยยากพอๆกับที่หมอวรงค์จะได้เป็นสสกันเลยทีเดียวครับท่าน โอ้หมอวรงค์เป็นสสคงไม่ได้สิเว้ยเฮ้ยเพราะแกประกาศอย่างมั่นใจนะครับท่านวอนได้ไหมนะเนี่ยชาวพิษณุโลกก้มกราบพื้นพระสุธานะครับท่านผู้ชมบนเวทีปราศัยรอบก่อนขออนุญาตเพื่ออะไรจ้ะเนี่ยขออนุญาตชาวพิษณุโลกเพื่อที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีย้ำอีกครั้งครับท่านช้าๆชัดๆหูไม่ได้ฝากหมอวรงค์นะเนี่ยกราบชาวพิษณุโลกขออนุญาตได้ไหมถามขออนุญาตอะไรจ้าขออนุญาตไปเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมเลือกไทยภักดีพรุ่งนี้รวยไทยภักดีเหนือกว่าพรรคอื่นๆนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้ามันก็ยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมยังไม่พอที่จะทำให้หมอวรงค์ได้เป็นสสทีนี้ผมก็มานั่งนึกครับท่านเอาเลยเว้ยเฮ้ยทักษิณจะได้กลับคุกอีกรอบหนึ่งนะเนี่ยนี่หลายภาคส่วนก็ประเมินนะครับท่านผู้ชมโอกาสยากพอๆกันเลยนะเนี่ยกับอะไรจ้ากับอะไรวะกับหมอวรงค์แกได้เป็นสสเข้าสภาผมก็บอกว่าเนี่ยจะไปพูดแบบนั้นนะหมอวรงค์เขามี100,000รายชื่อ100,000รายชื่อตรงไหนวะเนี่ย เห็นหมอวรงค์ไปตรงนั้นไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมไปม็อบคอปทุงกปทต่างๆว่ากันไปอันแรกมาแล้วเว้ยเฮ้ยหมอวรงค์เดือดนะเนี่ยหอบ 104,000 กว่ารายชื่อ 106,000 รายชื่อ ทำการอะไรวะเนี่ยร้องเรียนอะไรต่างๆนานาสักพักอีกมาอีกสักพักหนึ่งมาแล้วนะเนี่ยหมอวรงค์หอบรายชื่ออีกแล้วครับท่าน 130,000 กว่ารายชื่อ 134,000 กว่ารายชื่อเพื่ออะไรเจ้าเนี่ยไม่รู้ว่าแกไปร้องเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมทีนี้ครับท่านรอบได้เพื่อไทยนะเนี่ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มพรรคประชาชนนั่นเนี่ยอย่าเพิ่งหัวเราะเด็ดขาดกันเลยทีเดียวภูมิใจไทยเตรียมขนพองสยองก้าวเพราะอะไรจ้ะเนี่ยหมอวรงค์เขามีเป็นแสนเลยนะครับท่านผู้ชมแสนอะไรจ้ะเนี่ยแสนสาหัสสากันหรือเปล่าบอกไม่น่าใช่ว่าแสนรายชื่อและแสนรายชื่อนั้นเนี่ยแบ่งเข้ามาสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ได้หรือไม่เพื่ออะไรจ้ะเนี่ยเพื่อที่จะให้ไปร่วมม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านโหยสุดลันทดนะเนี่ยโซโหนิรันโทซ้ำร้ายครับท่านฝนก็ตกลงมานะเนี่ยเหมือนกับฟ้าดินลงทันกันเลยทีเดียวบ้างก็ลือสะพัดนะเนี่ยตอนนี้เว้ยเฮ้ยแกนนำวิ่งวุ่นนะครับท่านผู้ชมบ้างก็อะไรวะเนี่ยมีการยื้อยุดฉุดกระชากครับท่านหลังจากที่มีการแย่งข้าวกุ้งแย่งข้าวกล่องก็ไม่รู้จริงหรือไม่เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าตอนนี้ลำบากแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่มีใครเหลียวแลไม่พอครับท่านตอนนี้ไม่รู้ว่ามีเต็นท์หรือยังนะครับท่านผู้ชมทำคอนเทนต์เดินไปตรงนี้ทำคอนเทนต์เดินไปตรงนั้นครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเมื่อวานนี้ก็ได้แสดงนะครับท่านผู้ชมปลดปล่อยมันออกมาครับท่านแสดงความเป็นตัวเองนะเนี่ยเมื่อวานซืนนี้ครับท่านเกือบแล้วนะเนี่ยสำหรับผู้ชุมนุมมันม็อบนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าม็อบไหนนะเนี่ยเกือบจะมีการครับท่านถอดนะเนี่ยถอดอะไรจะเนี่ยถอดรองเท้านะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ้าเกือบจะบ้าหรือเปล่าแล้ววะเนี่ยใส่สมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านผู้ชมสักพักแกนนำห้ามไว้ก่อนบอกอย่าเพิ่งปานะเนี่ยถามทำไมรองเท้ามันแพงนะคู่ละ159 บาทใช่ไหมวะก็ไม่อาจบอกได้แต่ว่าแกนนำคงวิสัยทัศน์ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลนะเนี่ยวิสัยทัศน์ยาวไกลครับท่านถ้าเกิดสมมติมีการโยนรองเท้าเกิดขึ้นนั้นเนี่ยสักพักนะครับท่านผู้ชมแกนนำก็อาจจะไม่ได้ปรบมือให้ตัวเองไม่ได้ฮ่าให้เฮเฮแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าสายตาทุกสายตานะครับท่านผู้ชมเป้าจะต้องนิ่งครับท่านมุ่งหน้าเข้าไปสู่อะไรจ้าเนี่ยรองเท้าคู่นั้นหรือเปล่าเพราะม็อบก็ได้มีสโลแกนออกมาแล้วนะเนี่ยวอนได้ไหมพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยออกมาร่วมสู้กับพวกเราครับท่านหิ้วรองเท้าผ้าใบกับใจถึงแล้วข้าวอะไรพวกนี้ล่ะจ้าไม่รู้ว่าที่ม็อบเขามีอะไรกินบ้างนะครับท่านผู้ชมแต่4 วันก่อนครับท่านจตุพรนั่นเนี่ยโผอ้อนวอนอ้อนวอนอะไรจ้าเนี่ยวอนไอศครีมหรือเปล่าบอกไม่ใช่อ้อนวอนครับท่านวันไทยเสียดินแดนดินแดนนะครับท่านผู้ชมวอนได้ไหมนะเนี่ยปลุกคนในโซเชียลชวนลงถนนอีกรอบนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ ชวนลงถนนอีกรอบนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติแจ๋วจริงนะครับท่านคงจะต้องมามีคนมาอย่างขวักไข่ไม่ใช่ขวักไข่ขวักไขว่นะครับท่านผู้ชมเดินชนกันแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากคุณสนธิลิ้มทองกุลนั้นเนี่ยเขาก็มีเว้ยเฮ้ย signature อะไรวะเนี่ยเป็นอดีตแกนนำม็อบเสื้อเหลืองครับท่านสุเทพเทือกสุบรรณก็ม็อบนกหวีดนะครับท่านผู้ชมธงไตรรงค์โบกสะบัดครับท่านสามสีอะไรประมาณนี้เป็นสัญลักษณ์ของม็อบสุเทพเทือกสุบรรณจตุพรล่ะจ๊ะ เอาแล้วเอาแล้วไอ้คปท.มึงจัดมาตั้งนานนั้นเนี่ยไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเว้ยเฮ้ยทำไมคนมาน้อยเหลือเกินสงสัยพิชิตชัยมงคลนะเนี่ยอาจจะอะไรวะเนี่ย power ไม่เพียงพอจตุพรมาแล้วครับท่านประกาศพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยวอนได้ไหมวอนอะไรวะเนี่ยวอนให้ไปซื้อเสื้อขาวหรือว่าใส่เสื้อขาวมานะครับท่านผู้ชมอย่าใส่เสื้อสีอื่นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าเกิดไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าเกิดสมมติใส่เสื้อสีนั้นสีนี้มาคนที่จะมาร่วมม็อบนะเนี่ยอาจจะมีความคลางแคลงใจนะครับท่านผู้ชมวอนประชาชนทั้งหลายคลายทุกสีเสื้อเพื่ออะไรจะเนี่ยมาร่วมกับม็อบเราเป็นม็อบที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ล้มไปนะครับท่านผู้ชมล้มไปแล้วหรือเปล่าว่าเนี่ยในเวลาอันรวดเร็วที่สุดตั้งแต่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาครับท่านสำหรับประเทศไทยกันเลยทีเดียวก็หงายเงิบนะครับท่านวันที่13ทักษิณจะหนีสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ยังไม่หนีนะครับท่านโดยตอนนี้มาอีกแล้วครับท่าน อ้าวหลังจากตอนนี้ผมก็เลื่อนผ่านไปเจอโอ้ทนายเดชาแกก็ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้เขาเป็นมวยคู่ใหญ่ครับท่านแต่เรามันคนละรุ่นนะครับท่านผู้ชมทนายเดชากับอะไรวะเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็อาจารย์ปานเทพเดชาก็เหลือเกินนะครับท่านโอ้ยมีการแซวอะไรวะเนี่ยแขวะหรือว่าแซวอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเนี่ยฝากไปถึงนายปานเทพนั่นเนี่ยลูกน้องสนธิอะไรประมาณนี้ย้ำไปย้ำมาครับท่านโอ้ยก็จะจบยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆครับท่านซ้ำรอยยิ่งลักษณ์อีกแล้วใครล่ะจ๊ะเนี่ยจตุพรมาอีกแล้วบอกว่าเนี่ยซ้ำรอยยิ่งลักษณ์ทักษิณกลับเข้าคุกจุดจบรัฐบาลอิงรอดยากครับท่านวันที่ทักษิณกลับไปติดคุกอะไรประมาณนี้ลือสะพัดอีกแล้วครับท่าน7 ชั่วโมงก่อนจตุพรเข้ามาลงนะเนี่ยเพื่อไทยไม่ไปต่อจตุพรส่งสัญญาณล้มกระดานการเมืองแล้วว่าเป็นอย่างไรต่อจ้าจตุพรสับรัฐบาลเพื่อไทยใกล้แตกอวสานนายกอิงทักษิณแมวนะเนี่ยอาการหนักหึงลือหึงอะไรประมาณนี้จะมีการเขี่ยภูมิใจไทยก่อน13 มิถุนายนแล้วก็รอจังหวะ2ยุบสภานะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องจริงกันเลยทีเดียวครับท่าน ทำไมต้องโชว์จะเนี่ยไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าเป็น fake news ครับท่านส่งเข้าประกวดมาเมื่อไหร่จะเนี่ยอันนี้จากหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันอังคารที่27 พฤษภาคมวันนี้ล่ะจ้า14 มิถุนายนนะครับท่านผู้ชมพศเดียวกัน 2568 2025 ครับท่านลือหึงนั่นเนี่ยก่อนวันที่13 หรือวันที่13 ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย อาการหนักหึงทักษิณนะเนี่ยจะเขี่ยภูมิใจไทยก่อน 13 มิถุนายนรอจังหวะ2ยุบสภานะครับท่าน หลังจากนั้นเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ได้ปรากฏภาพนะครับท่านนายกอิงนะเนี่ยหลังจากที่นักข่าวได้ไปถามไม่มีการชะเง้อตาไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไม่มีการเหลียวเลยนะครับท่านผู้ชมเหลียวไปไหนจะเนี่ยเหลียวไปถึงม็อบนะครับท่านตอนนี้ก็ได้ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอะไรประมาณนี้ด้านหนึ่งก็สนับสนุนสุดยอดมากนายกอิงสุดยอดมากอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าเนี่ยจะไปลงอะไรวะเนี่ยลงพื้นที่ทำไมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมขณะเดียวกันตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าพรรคประชาชนนะครับท่าน ช่วยอะไรวะเนี่ยหลังจากน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนว่าเฮ้ยประชากรทั้งหลายลอยคอรอคอยนะครับท่านเห็นมาไกลๆนะเนี่ยเอาละเว้ยเฮ้ยเอาละเว้ยเฮ้ยหมองเท้งเท้งถึงนะครับท่านหัวหน้าเท้งมาแล้วนะเนี่ยเอาละเว้ยเฮ้ยมาม่าสักครึ่งห่อยำยำช้างน้อยห่อละ2 บาทสมัยผมเป็นเด็กๆตอนนี้ไม่รู้มีขายอีกหรือเปล่าครับท่านเอาละเว้ยเฮ้ยเราจะได้อิ่มกันแล้วนะครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเท้งออกมาลั่นไม่ได้เรื่องอะไรฉันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะช่วยได้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติเราสามารถที่จะถ้าเกิดสมมติเราทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบบให้สิ่งของอะไรประมาณนี้มันจะกลายเป็นการติดหนี้บุญคุณนะครับท่านผู้ชมแล้วเขาช่วยอย่างไรบ้างจ๊ะช่วยแบบสบตานะครับท่านผู้ชมสบตาได้อะไรหรือเปล่าไม่ได้อะไรเลยวะเนี่ยก็เลยกลายเป็นสโลแกนบางส่วนในโซเชียลแต่งขึ้นมาพรรคประชาชนไทยเพื่อพม่านะเนี่ยช่วยประชาชนแบบสบตาช่วยพม่าแบบจัดเต็มว่ะเฮ้ยใช่ตอนนี้หายไปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยคนที่นับเลขผิดนะครับท่าน ท่านประธานคะร้อยอะไรวะเนี่ย58,000 ล้าน356,400อะไรประมาณนี้อ่านผิดอ่านถูกนะครับท่านผู้ชมอ๋อแก้วตาชุนทวันอะไรพวกนี้ครับท่านตอนนี้ก็รู้สึกว่าเงียบเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ผมเปิดเจอภาพหม่องเท้งนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทุกคนคะหนูสงสัยว่าเนี่ยพี่เพชรกรุณพลกำลังคิดอะไรอยู่นะคะและเกิดภาพอะไรจ้ะเนี่ยภาพน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมถึงประมาณตาตุ่มครับท่านก็ได้มีการใส่รองเท้าบูทนะครับท่านผู้ชมสูงยันเข่ากันเลยทีเดียวแต่ที่ผมเพิ่งมาสังเกตเพิ่มเติมเมื่อกี้คืออะไรจ้ะเนี่ย เปียกทั้งตัวนะครับท่าน แล้วยังไงจ๊ะมันย้อนแย้งกับอะไรจ๊ะมันย้อนแย้งกับน้ำที่เจิ่งนองบนนี้นะครับท่านผู้ชมข้างหลังใส่หมวกนั้นใครจ๊ะเนี่ยเพชรกรุณพลครับท่านไอ้ทีนี้เราก็สงสัยกันเลยทีเดียวครับท่านความสงสัยมันห้ามกันไม่ได้นะครับท่านเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยลงไปปรึกษาพ่อนะครับท่านเฮ้ยสงสัยเขาอาจจะบอกให้เพชรกรุณพลถามมีอะไรอีกแล้วหมองเท้งไปช่วยดูต้นทางหน่อยนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็ช่วยมองหาน้ำเจิ่งนองน้ำเจิ่งนองหาทำไมวะเนี่ยเอ้าน้ำเจิ่งนองอยู่ตรงนี้นะเนี่ยลักษณะก็ไม่ถึงอะไรวะเนี่ย ไม่ถึงเข่านะครับท่านผู้ชมไม่ถึงแข้งอาจจะหันซ้ายหันขวาครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ะกวักน้ำเจิ่งนองนะครับท่านผู้ชมมาทำให้ตัวเปียกเพราะอะไรจ้ะเนี่ยน้ำท่วมตาตุ่มครับท่านแต่เปียกไปทั้งตัวกันเลยทีเดียวทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้ะเนี่ย โอ้ยถนนก็แห้งแล้วนะครับท่านอันนี้ก็แตกไปทั้งตัวเอ้ยไม่ใช่เปียกไปทั้งตัวกันเลยทีเดียวครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็มีวิโรจน์ลักษณะดีสอนนะครับท่านผู้ชมอันนี้แถมครับท่านเรื่องอะไรจ้าเนี่ยได้ทำการหิ้วนะครับท่านหิ้วอะไรจ้าหิ้วน้ำนะครับท่านผู้ชมเป็นน้ำดื่มกินได้นะเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นน้ำที่ ใช่เฮ้ยอาจจะเป็นน้ำประปากินได้หรือเปล่าวะเนี่ยโดยอาจจะเอาขวดมานะครับท่านผู้ชมกินให้หมดก่อน สมมติกินหมดขวดแล้วนะครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ ไปด่วนเลยไปที่ไหนวะเนี่ยไปหาก๊อกน้ำประปาเพื่ออะไรจ๊ะเอาไปกรอกเอาไปกรองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ค่อยๆดึงครับท่านออกมาจากแพ็คนะเนี่ยเทครับท่านปุ๊บปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะพอใส่เต็มปุ๊บปิดฝานะครับท่านผู้ชมยัดใส่ลงไปในแพ็คใหม่หรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้เรือก็มีอยู่ข้างหลังนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะทีนี้ก็ได้มีการหิ้วนะครับท่านน้ำก็ไม่รู้ว่าหิ้วไปไหนเหมือนกันเฮ้ยแล้วถ้าเกิดประชาชนทำการรับน้ำแล้วเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยถามทำไมจ๊ะเดี๋ยวจะติดหนี้บุญคุณนะครับท่านผู้ชมต้องสบตาอย่างเดียวครับท่านนึกไปนึกมาเริ่มเหมือนปลากัดแล้วถามทำไมจ๊ะเนี่ย มันเป็นการแพร่พันธุ์อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมปลากัดต้องจ้องตากันก่อนครับท่านสบตากันเศร้าๆอย่างเข้าใจแล้วเนี่ยช่วยประชาชนแบบสบตาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะเนี่ยก็ไม่อาจบอกได้เว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์ครับท่านก็เจออาจารย์นิววีรพัฒน์นะเนี่ยหลังจากที่ตอนครับท่านหมอวรงค์พูดแทรกอย่างเยอะแยะหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้ววันนี้แต่เหมือนกับว่ามีการพูดแทรกอาจารย์นิวก็บอกคุณหมอวรงค์ครับถามมีอะไรจ๊ะเนี่ยตอนหมอวรงค์พูดนะเนี่ยผมก็อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ไม่สอดแทรกตั้งใจฟังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะทีนี้ตอนผมพูดบ้างนะเนี่ยหมอวรงค์ก็ควรจะหยุดฟังผมพูดนะครับท่านโอ้ยก็อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับท่านกองเชียร์มาแล้วเว้ยเฮ้ยกองเชียร์หมอวรงค์สุดยอดมากเลยนะเนี่ยสามารถที่จะให้สัมภาษณ์ได้อย่างแนบเนียนนะครับท่านผู้ชมสุดยอดครับท่านยกให้เป็นอะไรดีวะฮีโร่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็กลุ่มที่เชียร์อาจารย์นิวเหรอจ๊ะบอกโอ้ยอาจารย์นิวถ้าเกิดจะพูดแบบนี้นะเนี่ยด่าหมอวรงค์ไปเลยดีกว่าอะไรจ๊ะเนี่ยควรจะมีอะไรวะเนี่ย มารยาทหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมผมอยากจะเดินเหลือเกินกันเลยทีเดียวเดินไปไหนจ๊ะเนี่ยเดินไปหาน้ำเจิงนองนะครับท่านผู้ชมเผื่อตัวจะได้เปียกอย่างกับใครเขาคนอื่นเขาบ้างนายกอิงเป็นอย่างไรต่อจ้าเตรียมใช้มาตรการเข้มข้นนะครับท่านผู้ชมหากกัมพูชามันยังคุยไม่รู้เรื่องทีนี้ต้องจัดการนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้เดี๋ยวก็ตามลุ้นนะครับท่านวันก่อนนายกอิงลงพื้นที่นะครับท่านผู้ชมชายแดนอะไรประมาณนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยกลุ่มต้านนะครับท่านเห็นไหมนั้นเนี่ยเห็นไหมถามเห็นอะไรอีกแล้วเจ้าเนี่ยนายกอิงทำไมใส่รองเท้าแพง 4-5 หมื่นมาลุยโคลนได้อย่างไรบางส่วนละจ้าเห็นไหมนะเนี่ยมาเพื่อที่จะกุยทางให้ทักษิณหนีไปนะครับท่านผู้ชมจะหนีไปทำไมว่าบอกไม่รู้เหมือนกันว่ะก็ต้องติดตามต่อไปแต่ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องผมนะครับท่านผู้ชม 500,000 กว่าคนติดตามแล้วครับท่านกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางจะขอบคุณเหลือเกินกันเลยทีเดียวหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลาง add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าก็มาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน